ราชวงศ์จักรีศรีสยาม เทิดพระนามทุกพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระเมตตาเย็นสมเหมือนร่มไทร ปกครองไทยไพร่ฟ้าประชาชน หก เมษายนของทุกปีวันจักรีถือเป็นวันสำคัญที่ประชาชนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานี และทรงสถาปนาราชวงศ์จักรีปกครองราชอาณาจักรไทยเมื่อ หก เมษายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ภายหลังการเสด็จเสวยราชแล้ว พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่ง คือการป้องกันราชอาณาจักรให้ปลอดภัย และทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกตกทอดมา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยา การที่ไทยสามารถปกป้องการรุกรานของข้าศึกจนประสบชัยชนะทุกครั้ง แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของพระองค์ในการบัญชาการรบอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามกับพม่าในพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ที่เรียกว่าสงครามเก้าทัพ นอกจากนี้พระองค์ยังพบว่ากฎหมายบางฉบับที่ใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาไม่มีความยุติธรรม จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการตรวจสอบกฎหมายที่มีอยู่ทั้งหมดเสร็จแล้วให้เขียนเป็นฉบับหลวงสามฉบับประทับตาราชสีห์ คชสีห์และบัวแก้วไว้ทุกฉบับ เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง สำหรับใช้เป็นหลักในการปกครองบ้านเมือง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระปรีชาสามารถในการรบ ทรงเป็นผู้นำทัพในการทำสงครามกับพม่าทั้งหมดเจ็ดครั้งในรัชสมัยของพระองค์ได้แก่ สงครามครั้งที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด สงครามเก้าทัพ สงครามครั้งที่สอง พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า สงครามท่าดินแดงและสามศพ สงครามครั้งที่สาม พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบ สงครามตีเมืองลำปางและเมืองป่าซาง สงครามครั้งที่สี่ พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบ สงครามตีเมืองทวาย สงครามครั้งที่ห้า พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบหก สงครามตีเมืองพม่า สงครามครั้งที่หก พศสองพันสามร้อยสี่สิบ สงครามพม่าที่เมืองเชียงใหม่ สงครามครั้งที่เจ็ด พศสองพันสามร้อยสี่สิบหก สงครามพม่าที่เมืองเชียงใหม่ครั้งที่สอง แม้บริบทโลกปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไป แต่สถาบันกษัตริย์ยังคงเป็นจิตวิญญาณนำพาคนไทย ประเทศชาติ ก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง มีประสิทธิภาพ สถาบันกษัตริย์ไม่ใช่คู่ขัดแย้งของความเปลี่ยนแปลง แต่เป็นหัวขบวนที่นำพาการเปลี่ยนแปลงประเทศและความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะพัฒนาได้ดี ต้องนำพลังของสถาบันที่เรามีมาดั้งเดิม ใช้เป็นแรงหนุนในการพัฒนาประเทศต่อไป